สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิดลุ้นเนื้อให้รับชมกันอีกนะครับ วันนี้เป็นพระปิดตามือไขว้รุ่นรวยรับทรัพย์ หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ลักษณะกล่องก็จะเป็นกล่องทึบสีเทานะครับ ทึบสีเทา ซีลเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย วันนี้ผมก็จะมาแกะ ลุ้นเนื้อให้รับชมนะครับ พร้อมแล้วก็ มารับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ดูสิ รุ่นนี้จะได้ เนื้ออะไรเอ่ย โอ้มาแบบนี้เลย ปึ๊บปึ๊บ เนื้อ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เดี๋ยวแกะให้ชมชัดๆเลยนะครับ รูปหล่อปิดตามือไขว้ รุ่นรวยรับทรัพย์ ใต้ฐานก็จะเป็นจีวรหลวงพ่อนะครับ เลขโค้ดเรามาชมเลขโค้ดกันก่อนนะ เลขโค้ดอะไร หนึ่ง หนึ่งเจ็ดเก้า คู่นะครับ อ๋อหนึ่งสามเก้านะครับเลขโค้ด มือใหม่นะครับ ต้องค่อยๆ <coughs> มาดูรายละเอียดนะครับ ทำได้สวย <coughs> รวยรับทรัพย์ ทำไปแล้วหนึ่งลุ้น วันนี้ก็จะแกะให้ชม อีกหนึ่งลุ้นนะครับ เป็นสองลุ้นเลย พร้อมแล้วชมพร้อมกันนะครับ เนื้ออะไร อือหือ เอาอีกแล้วนะครับ รอบนี้เนื้ออะไร นี่นะครับ สวยๆเลย ว่าใช่เนื้อเงินเปล่า มาชมด้วยนะครับ มาดูเลขโค้ดนะครับเลขโค้ดอะไร หนึ่ง อะไรนะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ หนึ่งสองหนึ่งนะครับ เลขโค้ด หนึ่งสองหนึ่ง ครับผมมาดูมารับชมนะครับสวยขนาดไหน ทำมาได้สวยนะครับ <coughs> ก็จะมีสองเนื้อนะครับ ที่แกะให้รับชมกันวันนี้ นะครับ นี่นะ ครับผม ก็ มีสองเนื้อที่เปิดให้รับชม ก็ ฝาก กดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ก็ มาเปิดให้รับชมเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ